ทางรัฐบาลนะครับให้เที่ยวโปรโมทการท่องเที่ยวก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดากับนายกเหล่ากาชาดที่เป็นคุณนายท่านนะครับก็ลูกท่านนะครับที่ได้ลงมาโปรโมท ให้เราเน้น นะครับเราเน้นให้กลมกลืนธรรมชาตินะครับจะไม่มีกระเบื้องนะครับไม่มีปูนนะครับเราลงสีนะครับให้กลมกลืนกับถ้ำแต่ละที่นะครับให้เข้ากับธรรมชาติครับแล้วก็ เราขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการนะครับ ถุงพลาสติก กล่องโฟมนะครับสิ่งไหนที่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่สัตว์ ในทะเลนะครับไปกิน นะครับแล้วมันตายนะครับเราให้ใช้ถุงถุงผ้าแจกนะครับผมทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะอ่าวพังงานะครับแหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดเขตรักษาพันธุ์เขตห้ามล่าอุทยานบางแห่งเขายังปิดแต่บางแห่งที่เปิดเนี่ยต้องเข้าระบบไทยชนะมีการจองตั๋วล่วงหน้านะครับจองตั๋วล่วงหน้าโหลดแอป นะครับนะครับเช็คอินเข้านะครับเช็คอินออกระเบียบใช้ระบบนะครับใช้ระบบไทยชนะหมดเพราะเกี่ยวกับหวัดโควิดเราก็วางระบบนะครับก่อนเข้าอุทยานนะฮะทุกท่านนะครับลงเรือมาต้องใส่ชูชีพขั้นตอนหนึ่งเลยใส่ชูชีพขั้นตอนที่สองขึ้นเกาะเนี่ยในเรือต้องใส่แมสนะครับขึ้นเกาะผมมาต้องใส่แมสนะครับเข้าแถวยืนระยะห่างนะครับต้องโหลดแอปนะครับไทยชนะนะครับทา ล้างมือด้วยเจลนะครับแมสนี่สำคัญที่สุดถ้าไม่มีแมสเนี่ยเราต้องสำรองแมสให้เขานะครับผมบอกเจ้าหน้าที่ต้องมีแมสสำรองให้เขานะครับก็โหลดแอปนะครับถ้าใครไม่มีโทรศัพท์ เราก็มีสมุดให้ลงชื่อนะครับพอเที่ยวชมเสร็จจ่ายค่า โหลดแอปเสร็จก็จ่ายค่าอัตราค่าธรรมเนียมที่เข้านะครับคนไทยก็ผู้ใหญ่หกสิบเด็กสามสิบนะครับฝรั่งต่างชาติสามร้อยนะฮะ เด็กหนึ่งร้อยบาทนะครับยกเว้นผู้สูงอายุนะครับแล้วคนพิการนะครับ แล้วก็เวลาเดินเที่ยวเสร็จนะครับถุงพลาสติกห้ามขึ้นมากล่องโฟมห้ามขึ้นมานะครับเราทำถุงผ้าเอาไว้แจกนักท่องเที่ยวทุกคนทุกหน่วยบริการนักท่องเที่ยวเราแจกถุงผ้าหมดแล้วก็เวลาเช็คอินออกเราต้องเช็คออกนะฮะไปเที่ยวไปเที่ยวที่ใหม่เที่ยวที่อื่นไปเที่ยวที่เกาะละวะท่านต้องเช็คอินเข้าทำตามระเบียบที่อุทยานวางไว้จะมีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะฮะเราต้อง เว้นระยะอย่าให้ใกล้ชิดนะอย่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะเมื่อก่อนตอนพิษสุดๆเนี่ยนักท่องเที่ยวจะรวมกลุ่มนะครับเป็นก้อนนะครับกลัว การระบาดของหวัดโควิดนะครับ เราเน้นทรัพยากรนะครับทำไงให้ได้ทรัพยากรนักท่องเที่ยวมานะครับให้ทรัพยากร กินถึงชั่วลูกชั่วหลานนะครับให้คงอยู่ให้คนพังงาได้ชื่นชมตลอดไป